สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงจัดตั้งโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ในชนบท โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทรงเห็นว่าเด็กจะเรียนหนังสือไม่ได้ถ้าท้องหิวหรือเจ็บป่วยจึงทรงริเริ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในระยะแรกทรงทดลองทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนสามโรง คือที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองแจง ตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทุ่งศาลา ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคอกไอ้เผือก ตำบลชัยราช อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดอาหาร และพัฒนาภาวะโภชนาการ และสุขภาพของเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร หลังจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบผลสำเร็จแล้ว ทรงขยายงานพัฒนาในด้านอื่นๆอีก เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้น พร้อมทั้งขยายพื้นที่การดำเนินงานมากขึ้น
ดูเรื่องอนามัยให้มีธาตุอาหารพอเพียงไม่ใช่เฉพาะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็มีธาตุ มี วิตามินมาก็เดิมถ้าถ้าธรรมดาจะไปจะเน้นเรื่องอาหารแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นหลายๆอย่างก็เป็นพวก เสริมวิตามินเม็ดหรือยาเม็ดธาตุเหล็กอะไรก็ พวกนั้น ในเมื่อทำปลูกเกษตรแล้วก็สอนเด็กๆให้ทำเกษตรเลี้ยงสัตว์แล้วต้อง แปรรูปได้เข้าครัวทำเป็นแล้วก็มา เมื่อทำได้แล้วก็ต้องทำบัญชีจัดการสหกรณ์ซึ่งก็เจ้าหน้าที่ต่างๆเขาก็มาช่วยกันสอน
ปัจจุบันแนวพระราชดำริด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน นอกจากจะประสบผลสำเร็จดีในหลายพื้นที่ของประเทศไทยแล้ว ยังทรงขยายผลการดำเนินงานไปช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศต่างๆ ที่ขอพระราชทานความช่วยเหลือ ซึ่งขณะนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น สิบ ประเทศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ รับผิดชอบติดตามดูงานอย่างใกล้ชิด และนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ ในบางโอกาสจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อรับฟังปัญหาและแก้ไขได้ตรงจุด ทำให้โครงการเกิดความต่อเนื่อง และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน